ก็โอเคด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อด้วยแอปนี้นะครับ คือผมจะสอนแบบว่าอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ จากนั้นก็หาวิดีโอที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ แล้วก็เลื่อนหาช็อตที่เราจะตัดนะครับ ประมาณผมจะตัดไม่อยากให้มันเด่นท่านะครับ ก็ เรากดใส่วิดีโอแล้วก็กดแบ่งสร้างนะครับ แล้วก็กดตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ กดวิดีโอแล้วก็กดลบ ที่สำคัญนะครับ ก็ให้เรากดไปที่รูปแบบนะครับ แล้วก็เอา สิบหกจุดเก้า นะครับ สำหรับโทรศัพท์ใครที่เป็น สิบหกจุดเก้า แล้ว คือคลิปมันเป็น สิบหกจุดเก้า แล้วก็ไม่ต้องปรับนะครับ ถ้าใครอยากปรับ ตามผมก็ปรับได้เลยนะครับ คือเต็มหน้าจอ YouTube นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วก็ให้เรากดออกนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่อยากได้ แบบว่าเสียงให้มันมีในวิดีโอก็กดปิดเสียงนะครับ ถ้าใครอยากให้มันมีเสียงในวิดีโอก็กด แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาช็อตที่เราอยากจะได้ต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะกดตัดนะครับ อืม ที่ตัดทิ้งมาเลยซะ แล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้อันว่า ภาพเป็น ภาพเป็น สิบหกจุดเก้า นะครับ เต็มหน้าจอ YouTube เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรา เมื่อเราได้ช็อตที่เราต้องการแล้วก็กดปรับแก้นะครับ คือปรับสีมันสวยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะสอบเอาแค่สิบนะครับ ตรงนี้ก็สิบนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ ผมจะปรับเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำตามก็ทำตามได้นะครับ นี่นะครับ ก็ภาพมันก็จะสวยแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ทำสำหรับใครที่อยากจะได้เพลงนะครับ ก็กดเพิ่มการสร้างเสียงนะครับ แล้วก็กดเสียงนะครับ จากนั้นเราก็หาเสียงที่เราต้องการเลยนะครับ เช่นผมจะเอาเสียงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็กดพังดู ถ้าหากมันไกลก็กด ตัดเสียงออกนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ สามารถถามได้นะครับ ก็ กดตรงที่ข้างบนนะครับ เจ็ดร้อย ก็ปรับให้มันเต็มเลยนะครับ เพื่อความ ละเอียดของหน้าจอ แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ตรงข้างบนมันจะเป็น เหลี่ยมๆกันถึงนะครับ ก็ รอให้มันเต็มนะครับ เมื่อมันเต็มแล้วเนาะ มันก็จะอยู่ในเครื่องของเรานะครับ สามารถลงคลิปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่รับชมคลิปจนจบ หรือว่าไม่เข้าใจก็ ไม่รู้จะอธิบายนะครับ คือผมก็ ตัดต่อเป็นแบบนี้นะนะครับสำหรับใครที่ อยากจะนำสูตรก็นำไปแล้วนะครับ ไม่นำก็ไม่เป็นไร นี่ครับ มันก็จะเสร็จแล้ว เราก็ไปดูในเครื่องเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็เรากดดูได้เลย อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย